สวัสดีครับผมคุณคุณครับ วันนี้เราจะ map ที่มีชื่อว่า Feeding Trash to Rich People Tycoon ไม่รู้ว่าอะไร Feeding Trash เหมือน เก็บขยะ แล้วมีร้านอาหาร มีดาว แล้วถ้าผมจะเอาร้านอาหารของผมอะ Nobody Restaurant อ่ะเขาผมก็เอานี่ไงกลายเป็นร้านอาหารของผมอ่ะ Man.
Your food tastes like you got it from the trash, you idiot sandwich.
ผมแปลไม่ออก
You want a successful restaurant? Good luck. I predict you'll be homeless in 10 years with this
อะไรวะ เหมือนเราทำอาหารอะไรไม่อร่อยหรือเปล่า ไม่รู้ เราก็โดนไล่ออกมา ไม่รู้ ไม่รู้อะไรสักอย่าง อ่ะ เรามีร้านอาหารของเราแล้วร้านอาหารของผม เมคอะไรไม่รู้ ใช้ขยะหนึ่งชิ้น โอเคครับ เก็บขยะ เราต้องเก็บขยะนี่ไง ได้ขยะหนึ่งชิ้นอ่ะเอ้ย โหร้านอาหารของเราโอ้นี่แบบหรู อันต่อไปขยะสองชิ้น เราเป็นร้านอาหารที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำเอาได้สองชิ้นเลย ว่าดี นี่เอ้ย ลูกค้าไงคนรวย มันโอปป้า อีแต่แมวนี้ไม่มีอาหาร ผมต้องการเงิน แล้วผมเอาอาหารจากไหน ฟิลก็ไม่ได้อีก อัปเกรดน่าจะต้องใช้เงินอีก อันนี้เขาต้องการอาหาร เอาอาหารจากไหนอะรู้จริงแล้วผมเอาขยะ ไม่ได้ นี่เหรอ หาเพื่อนไม่ได้ใช้เงิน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 โอเคเงินอีกแล้ว ทุกอย่างเป็นเงิน ออกอ้าวอ้าวเอาเราได้อาหารแล้วทำอยู่ฮะคือเราเอาขยะไปหมัก แล้วก็มาทำอาหาร กลายเป็นเค้กบ้าไปแล้ว นี่ไงอร่อยอะไรไปล่ะ ได้มา 0.03 แล้วก็โอเคไม่เยอะเยอะๆเลยอ่ะเยอะๆเยอะๆนี่ เราจะต้องเป็นคนรวยเว้ยจุบคนรวย คนรวย ตอนนี้อยู่ดีก็มีที่ดินเป็นของตัวเอง เขาต้องการอะไรใส่ก่อน เอ้า มีอีกแล้วเหรอ โอ้โห ทำนานด้วยเนี่ยแน่จ้างคนได้ นี่ ได้เยอะป่ะ เป็นแตงโม แตงโม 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 อู้เข้ามาสองคน เขาต้องการสองอันใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำนานด้วย เอ้ย หมายความว่าไงก่อน อ้าว เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆนะคนเนี้ย มีใครรู้ไหม ถ้ามีคนรู้ว่าเป็นใคร บอกผม ถ้าผมไม่บอก ผมว่าไม่น่ามีใครรู้ จ้าง นี่ เอ้า ได้เพื่อน นี่มัน เอ้า ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เพื่อน ใครเนี่ย ซามูไร แต่อาหารหมด ใส่ไป เขาทำ ฮะ 24 วิ บ้าเปล่า 25 วิเกินอ่ะ นี่ โอ้โห แพงจัด แล้วก็มีอัปเกรด อันนี้อะไรอ่ะ มี น่าจะเป็นสต็อกที่เก็บขยะได้ แล้วก็คุณภาพอาหาร เรียกประมาณนี้นะ เพราะว่าเอาคุณภาพอาหารก่อน ไม่เห็นจำเป็นต้องเอา ไอ้พวกสต็อกอะไร ผมน่าจะอ่านถูกใช่ไหม มันคือสต็อกเก็บถังขยะ นี่ ไง เขาเสิร์ฟเองให้ด้วย ถือว่าโอเคนะ เพราะเขาเสิร์ฟเอง ถ้าเขาไม่เสิร์ฟเองก็ไม่โอเค ตอนนี้มีเงิน 0.01 ของหมดแล้ว ใส่เข้าไปอีก นี่ บ้านมาใส่สูงสุดแค่3 เมื่อก็3ก็ถือว่าโอเคแล้วอะ ไง มี passive income ตั้งแต่มีเงินยังไม่ถึงบาท เอ้ย ยังไม่ passive income เราต้องมานั่งเก็บขยะ แล้วมันถ้าเราจะเพิ่มจำนวนการเก็บต้องทำยังไง เนี่ย ให้เราเก็บทีนึงได้10อย่างเงี้ย ปั๊บ นี่ร้านอาหารเรา1ดาวเลยนะเว้ย โอ้โห ทำนานอีก พี่ทำนานจัง ผมช่วยมา เฮ้ย ทำไมไม่อัปเกรดคุณภาพอาหารก่อน แซนด์วิช ชอบด้วย อัปเกรด อุ้ย มี speed faster walk โอเค เนี่ย better food คืออะไรวะ faster worker อ๋อ นี่ไง ตอนเนี้ยคือ 25 ก็คือคนงานที่ต้องใช้เวลาทำ 25 อันนี้ 3 จะอัปเกรดนี่ก่อนเนอะ มันคุ้มค่ากว่า นี่ เอา faster ด้วย 23 ลด 2 วิเลยนะ ถือว่าเยอะ เอาขยะหมดแล้ว ใส่ก่อน นี่ไง เจอบีเขาอีกแล้ว เอ้า นี่ไงเขาไปเสิร์ฟ นี่เห็นไหม 23 วิ speed มาอีก ต่อไป อันนี้ผมว่าไม่จำเป็นเลย ตอนนี้คือช่วงแรกไม่จำเป็น รอช่วงหลังๆ ก็เก็บขยะรอทุกคน แต่นี้ขยะก็เริ่มเยอะแล้ว ที่เก็บมาได้ เนี่ย 10 แล้วเนี่ย ผมอยู่ที่แต่2อะถ้าผมจะเพิ่มจำนวนที่เก็บได้ทำไงไม่รู้น่าจะมีอัปเกรดเพิ่มเข้ามาทีหลัง เอ้ยหมายความว่าไงก่อน โดนเปล่า 0.05 ยังไม่พอ ช่วยทำช่วยทำมา มาเลยครับ นี่เห็นป่ะเขาชอบกันโอ้โห13แล้วมา เราจะเพิ่มค่าอาหาร โอ้ทำไมเพิ่ม 0.01 คืออาหารคุณภาพดีขึ้นนิดนึงอะ แค่เนี้ยโอ้โหแบบไม่ต้องมาเก็บด้วยซ้ำอะ มาซื้อหน่อยมา ฟึบ4ฟึบ5 5แล้วกัน นี่จะได้ไม่ต้องเดินไปเยอะ ช่วย โอ้ทำกี่วิวเนี่ย20 วิเมื่อกี้ นี่น่องไก่เลยนะเฮ้ยไม่ใช่แซนด์วิชปกติบ้าเขาชอบ ต่อไป ลดเวลานะโอเคเอาลดเวลามา19 วิ 0.15 เริ่มแพงแล้ว มีอะไรโต๊ะที่2ผมว่ายังไม่รีบขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนนี้ คือแบบยังทำกันไม่ทันเลยยังไม่จำเป็นเอาโต๊ะ2ไหนเป็นไงบ้าง ใส่เพิ่มสต็อกเข้าไป 0.15 ช่วยทำช่วยทำไป โอ้ยเวลาเท่ากันเป๊ะเลยอะ ใช่ไหม ต่างกันนิดนึงปะ เข้าไปเสิร์ฟกัน นี่ เสิร์ฟไว้จัดฟึบ อะไรไหมอ้าวลืมดู แล้วก็เพิ่ม speed อีกตอนนี้19 วิ ปั๊บไป17เอ้ยไวเนี่ย จาก25 วิอ่ะ ไปหาสต็อกเพิ่ม ไม่ต้องหาแล้วมั้งเนี่ย ช่วยทำช่วยทำ นี่ มีคนรวยเนี่ย ปึ๊บนี่เอาจีบเค้กชิ้นเดียวแต่กิน2คนเลย ไป2คนอีกแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย ได้ไงก่อน เสิร์ฟเลย มาถึงปุ๊บเสิร์ฟปั๊บ22 อัพอีกเหลือ15ขยะหมดแล้วเพิ่มสต็อกไปหาเพิ่มเลยครับ ให้ดูร้านอาหาร2ดาวเขาดิ อูโตเยอะโอ้ เปิดโซนใหม่แล้วด้วย เอ้ย แต่อันนี้ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิม ร้าน4ดาวเอาเขาออกไปแล้วมั้งตอนนั้นตอนผมเข้ามาเป็นร้าน4ดาว สต็อกหูลดไวอยู่แล้วเริ่มลดไวแล้ว ปึ๊บนี่ ฟาบเสร็จแล้ว อ่ะ อู้ขยะหมด ไปหาขยะครับ ขยะหมด ขยะหมด5แล้ว เอาสัก10เลยนะ จะได้ไม่ต้องนานๆจีได้มา ฟับ11เดือเกิน ไหนอัปเกรดไหม33ขาดไปนิดนึงเราเขาเสิร์ฟก่อน เอ้าเสิร์ฟเร็ว เสิร์ฟนานจังวะ แล้วผมเดินได้ด้วยเนี่ยเพิ่งสังเกตเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย ไปถ้าผมเดินออกก็คือผมเดินไปไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ย ผมเดินไม่ได้เลย อันนี้อะไร ทำไมผมไม่จ้างคนเพิ่มวะ ผมก็ลืมดูว่าตัวเองก็จ้างคนเพิ่มได้ พี่เดี๋ยวมีจะคนช่วยทำเลยนะ เฮ้ยต้องเสิร์ฟก่อน เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้กดเดินไม่ทัน 0.1 0.17 ละ ฟับ32โหนี่สักพักเลย โอ้ยยังได้อีกนานสต็อก เข้าไปเสิร์ฟก่อน ปึ๊บเสร็จแล้ว32ได้แล้ว ปึ๊บได้ เป็นใครอ่ะไหนใครวะ เฮ้ยเป็นเชฟเลยนะทุกคนเอานี่ก็เชฟเหรอเนี่ย ใส่ชุดเชฟ ผมนึกว่าแบบใส่ชุดแบบซามูไร แบบชุดคล้ายๆไดคูล่าแต่ชุดสูท นี่ก็ชุดสูท เฮ้ยทำเร็วเหรอ กี่วิวะ เอาขยะหมดอีกแล้ว เวลาเท่ากัน นี่ก็จ้างอีกอันที่3เริ่มใช้กันไวแล้ว เอ้า สต็อกไม่6แต่เก็บได้สูงสุด5อะไรวะ speed อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นได้แล้ว เพิ่มสต็อกหน่อย ไปหาแล้วครับตอนนี้ น่าจะมีเหลืองานเดียวคือเก็บขยะ เก็บขยะไป แค่นี้น่าจะพอแล้ว 0.48 อี ใส่กับใจกับตรงนี้บ้าง เอา เศรษฐทศนิยมแน่เลยทุกคน ได้แล้ว โอเค อ่ะ ใส่ไปอีก ดู speed ดิ ดูเขานั่งรอกี่วิ ฟึบ แล้วเขาก็ทำ คนใหม่มาปุ๊บ ต้องรอนิดนึงก่อน ปุ๊บ เขากิน เอ้ยมีคิวแพลนเดอร์5 people feed อ้าว โอ้โห จะอะไรขนาดนั้น แค่ต้นไม้เน่าๆ ดูดิ เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าเรามีเพลย์เลยพวกนี้แหละ เพื่อ10อะไรไม่รู้ เซฟ เอาบอร์ดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมค่อยไปกดตอนท้ายคลิปนะ เพราะว่ามันอาจจะย้ายแมปหรือเปล่า ผมไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกอะไรสักอย่างเลย เพิ่มหมดแล้ว เติมสต็อก ต้นไม้สุดสวย table ยังไม่เอา รอจ้างคนสามก่อนนะ ค่อยซัม table เพิ่มคุณภาพ เพิ่มจำนวนนี้อีก นี่ หมดแล้วทุกคนขยะหมดแล้ว น่าจะเก็บได้แค่1 ถึง 2อ่ะ แล้วคูณ2คืออะไร อ๋อ คือเติม ชึบ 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 นี่ อุ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย ลูฟี่ ลูฟี่เปลี่ยนอาชีพ มา โอ้ โดนแย่ง เอาหน้าร้านดีกว่า 17 ละ 0.74 โอ้โห นี่เขาใช้ 1.04 ได้ไง speed อาจจะไม่ต้องขนาดนั้น นี่ได้ทีละ 0.1 แล้วใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ 0. เท่าไหร่วะ ดูก่อน 0.1 เออ ใช่ 0.1 แต่ใช้ 1 แล้วไง อาจจะยังไม่ต้องอัปเกรดนะ เพราะ speed โอเคแล้วอะ รอจ้างคนใหม่ครับ แตงโม ฟับ นี่ คนใหม่ นี่ อะไรอะ อัปเกรด อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ น่าจะเป็นของร้านข้างๆ ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ คืออะไรวะ มีอัปเกรดอะ นี่ เริ่มมีคนรวย แล้วนี่ใครเนี่ย อ๋อ นี่บอทนี่ว่ะ ลืม ใส่ไป โอ้โห คือก็เสร็จพร้อมกันอะ ถ้ามันเสร็จพร้อมกันเป็นไง วิวข้างนอก เราไม่ได้อยู่บนตึกลาฟ้าไม่ใช่เหรอ นี่ก็ได้แค่คนเดียว เศร้าเลย โอ้โห ยังไม่เอา ยังไม่เอา ตัวเพิ่มอ่ะ นี่ ดีใจมากอ่ะ มีโต๊ะตัวกล่องกระดาษเพิ่ม เพิ่มอีก ตอนนี้ทำงานพาร์ทไทม์เก็บขยะ ป้ายประกาศจับด้วย เฮ้ย มีโซนอะไรอย่างงี้ด้วยฮะ เพิ่งสังเกต นี่ไง Have you seen him? ถ้าหาปลาทองเจอ จะได้เงิน น่าจะอะไรประมาณนี้นะ โอ้ ต้องไปหาปลาทอง ถ้าผมไปหาปลาทองจากไหนเนี่ย ปลาทองมันจะไปอยู่ไหน เพราะว่ามันต้องไม่ใช่อยู่ในน้ำปกติแน่นอน โอเค ไงบ้าง โอ้ยังหมดแล้ว นี่ไง โต๊ะต่อไปได้ด้วย เขารีกันทันไหม เป็นฝาแฝด จึ๊บ ไปดี speed ให้หน่อย เพิ่ม speed ไปก่อน 11 วิ ไปเก็บขยะ โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย 5 แล้ว บึ้ง ไวกันนะเนี่ย โอเค ผมว่าเริ่มไวแล้ว เอ้ย อะไรอะ X path คืออะไรเอ่ย เปิดพื้นที่ต่อไปหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่ ดูต้นไม้ดิ ของตกแต่ง เพิ่มอีก เพิ่มอีก โอ้ หมดแล้วอะ ต้องมาเก็บเรื่อยๆแล้ว ต้องมาเก็บบ่อย จากปกตินานๆทีมาเก็บ เริ่มกลายเป็นคนเก็บขยะเต็มตัว นี่ กระโดดเก็บ กระโดดเก็บ เก็บท่ายาก เฮ้ย เอา กระโดดเก็บ กระโดดเก็บ แซก แซก กระโดดเก็บ กระโดดเก็บ นี่ล่ะ อะไรอีก เป็นไงบ้างตอนเนี้ย เพิ่ม อัพให้เต็มเลยไหมเนี่ย อัพอีก9วิโอ้โหไวมาก ไหนดูดิ ดูความไว คือแบบที่มันไม่จำเป็นต้องมาแย่งกันอะ แล้วจะยืนแช่ทำไมเอาไปให้เขาสิ ผมว่ามันก็ไวนะแต่ว่า มันก็ยังวนได้ เพราะมันไม่ใช่ต้องมาแย่งกันเสิร์ฟไง พอเมื่อไหร่มันแย่งกันเสิร์ฟผมค่อยให้เนี่ย มันไม่ได้ต้องมาแย่งกันเสิร์ฟอะ แต่มันก็มีขัดขัดบ้าง ไม่เป็นไรไม่สน ขยายให้เยอะเลยไม่ต้อง หมดแล้วเนี่ย จุดห้าอะถ้าอัพครั้งเนี้ยเหลือ7โอ้โห max level แล้วอะ7วิทำไวจัด โอ้เงินไม่พอ เก็บขยะไปครับ เก็บขยะรอเงิน มา 0.44 เดี๋ยวดูเมื่อไหร่ 0.44 ค่อยไป 0.48 แล้วไป โอเค นี่ ตัวที่3ด้วยเนี่ย ดู speed ดิ โอ้โห หมดแล้วเหรอ มามามา เดี๋ยวช่วยอัพ ช่วยอัพ เหลือ15เลยอะ คือเอาทีเดียว15น่าจะได้นานอยู่ โอ้โหผมก็เก็บได้ทีละ1ทีละ2เหมือนเดิมอะ เน้นเก็บขยะ ตอนนี้1ดาวหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ย เฮ้ย2ดาวแล้ว ตอนนั้นเมื่อกี้ผมยังเห็น1ดาวเลย2ดาวแล้ว ไหนเขามีอะไรบ้าง เฮ้ยเขามีเพลงด้วย โอ้โห เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย หนี ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย หนีลิขสิทธิ์ สต็อกไม่น่าต้องเพิ่มแล้ว อันนี้เพิ่ม นี่ ได้ปั๊มเงินไวๆ โอ้โห หมดอีกแล้ว ที่เอาไวมาก อุ้ย ผมอยากให้มันมีอัปเกรดแบบ speed การเดินด้วย มันก็เพิ่มจำนวนการเก็บ เพิ่มความชำนาญอะไรเงี้ย มีเลเวลไหม หรือมีของแบบช่วยเก็บไม้คีบ เอาเพิ่มแบบ3 ถึง 4อะไรเงี้ย เพิ่มไม้คีบเข้ามา ให้เราไปซื้อไม้คีบได้ ว่าจริงแล้วมีร้านค้าเปล่าผมไม่รู้ มีรถขับผ่านด้วย เดี๋ยวไปเติมสต็อกก่อนค่อยไปสำรวจ โอ้23เลยอะเอาไป จะได้นานอยู่ระหว่างทางเก็บขยะไปด้วย เก็บทุกอันเลยอะ เขายืนแช่อะไรเนี่ย ไหนดู ไม่น่าจะมีอะไร ถ้ารถชนนะ เอารถ อื้อเฮือตาย เอาลงขึ้นมาอื้อเฮือตายอีกแล้วอู้เสียงดัง เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี ไม่มีร้านค้าทุกคน กลับที่เดิม ไม่มีร้านค้า เติมสต็อกอีก มา นี่อุ้ยอีกรอบเดียวจะแม็กแล้วปะเนี่ย อีกรอบเดียวก็ได้เปิดโซนหน้าแล้ว โหคือมัน3ที่มันก็พออยู่แล้วคือมันไม่จำเป็นต้องเอา4อะ โหเสิร์ฟแอปเปิล เสิร์ฟอะไรบ้างนั่นน่ะ ทาโก้ไม่น่องไก่ มีอะไรอีก อัปเกรดอุ้ยยังไม่พอขาดอีก 0.4 อ่ะ ไปหาเพิ่มเลยกัน ชุดแต่น่าจะได้มาอยู่เก็บแถวนี้พอ นี่ไง แต่มันต้อง 2.88 ป่ะ มาแล้วไป นี่แม็กแล้ว อัพแม็ก ต่อไป สต็อกผมว่าสต็อกไม่จำเป็นเก็บ เงินเพื่อซื้อนี้แล้วปิดคลิปเลย เอ้ย นี่เนี่ย นี่ไงใช่ไหม พวก reward ต่างๆ ผมไม่รู้มันหาจากไหนอ่ะ ก็อย่างเช่นตามหาปลาทองผมว่ามันก็ต้องหาตามแบบ สมมติแบบจุดหายากๆอ่ะ เฮ้ย มีตึกด้วยฮะ เฮ้ยทำไมตึกแปลกๆป่ะ ทำไม เนี่ยไหนป่ะ ทำไมอยู่ดีเขาทำทำไมเขาทำถึงทำโมเดลตึก น่าสงสัยนะผมว่า ตึกอะน่าสงสัย ใช่ป่ะป่ะ เอ้ยมีตึกรอบๆแค่2ตึกนี่ ที่เหลือมันก็เป็นแค่พื้นหลัง เนี่ย เขาทำโมเดลตึกมันมีพิเศษ2ตึกเฉยๆเลยอะ น่าสงสัย อันนี้ก็หาปลาทอง ซึ่งไม่รู้จะไปหาจากไหน Top Chef ไม่มีใครเลย ปีนได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เอ๊ะ ดูดิ น่าจะใกล้หมดเลยไหม ขยะเนี่ย หมดแล้วจริงด้วย จะไปหาปลาทองจากไหน แมปมันก็แค่เนี้ย หาจากไหนวะ จริงๆแล้วเราต้องเข้าไปนั้น เดินเข้าไปไม่ได้ ไม่รู้อ่ะ มันจะมีทางลับอะไรไหม โหดูข้างใน คือมันเป็นแบบ เป็นแบบกระจกใสมองเข้าข้างบนได้ ไป หมดอีกแล้ว หมดไวมาก แถมไอ้จานนี้ผมว่า3โต๊ะก็ผมว่าก็พอเพียงอ่ะ เนี่ย เห็นปะเขาก็ไม่ได้เสิร์ฟอะไรทันขนาดนั้นอ่ะ เนี่ยมันก็จะมีขัดนิดหน่อย พี่เดินช้าอ่ะพี่ เนี่ยผมว่าอันนี้มันไม่จำเป็นอ่ะ คือมันไม่ใช่แบบโอ้โหมารอกันเลยขนาดนั้น โอ้โหแต่รถไวมาก รถไวของจริง เติมไปก่อน น่าจะมีจ้างคนเก็บขยะเนาะ ไป สต็อกเข้าไป แล้วเราได้รอบเท่าไหร่นะ 0.17 ใช่ไหม หรือ 14 17 0.17 ก็น่าจะเว้ย ก็น่าจะอีกแป๊บหนึ่งนะ น่าจะประมาณเวลาที่ผมกำหนดไว้นี่แหละ เร็ว อีกนิดเดียว เอาสุดท้าย มาแล้ว ปับ อ้าว อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ มาตรงนี้เฉยเลย จ้างคนต่อไป อัปเกรดอีกแล้ว มีอะไรใหม่ไหม ไม่มีเลย อ๋อ มันจะเป็นเฉพาะส่วนเนาะ นี่ก็ส่วนคันนี้ อันนี้ก็ส่วนคันนี้ แต่ราคาแรงขึ้น นี่แหละ people 300 ถึงยัง ยังไม่ถึง หรือว่ามันนับแยกด้วยผมก็ไม่รู้ แต่ปิดคลิป สักนี้ ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ บ๊ายบาย มั่ว